Hello to all the lovely gang members. So today we come to meet the game called Mobile. Let's go see what I am going to do today. Let's start it.
It tastes good like soul food. Parked up outside in the old school.
โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอิดนะฮะในวันนี้นะครับมาอยู่กับเกม Call of Duty Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็ ไม่มีอะไรนะครับที่ต้นคลิปเปิดไปคือผมอยากพูดอังกฤษแค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอก <laughs> นะครับใครรู้ว่ามันแปลว่าอะไรก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับในวันนี้นะครับตามชื่อคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนแต่งปืน AK117 นั่นเองซึ่ง AK117 ตัวนี้นะครับผมได้มายังไงมันเป็นกิจกรรมนะฮะกล่องสุ่ม 1 CP นะครับสุ่มได้ปืน Legendary แบบไม่ถาวรนะครับ7วันนะครับ1 CP เท่านั้นนะครับ ก็ผมก็ได้ในเรื่องของ AK117 มานั่นเองนะครับ ซึ่งของแต่งก็มีประมาณนี้นะครับผมก็อย่างแรกเลยนะครับลำกล้องปืนผมจะใช้เป็น OWC Marksman นั่นเอง เจ้า OWC Marksman เนี่ยนะครับช่วยในเรื่องของความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเองนะครับผมแล้วก็เพิ่มนะฮะระยะ damage รวมไปถึงลดแรงดีดแนวนอนและก็แรงดีดแนวตั้งลงด้วยนั่นเองนะครับทุกคนต่อไปพันท้ายนะครับผมจะใช้เป็นในเรื่องของไม่ติดพันท้าย นะครับเพื่อเวลาที่เราซูมเนี่ยมันจะไวขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ความคล่องตัวเนี่ยสูงมากขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งด้วยนั่นเองนะครับผมบอกแล้วว่าตัวเนี้ยแจ่มแมวมากๆนะครับทุกคนเลเซอร์นะครับผมจะใช้เป็นตัว OWC Laser Tactical นะครับผมก็ซูมไวนะครับแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงด้วยนั่นเองนะครับทุกคนแต่ว่าข้อเสียเนี่ย มันจะเห็นเลเซอร์นั่นเองนะครับก็ต้องระวังในส่วนของเลเซอร์ให้ดีนะครับเวลาเราซูมไปตรงไหนเนี่ยศัตรูเนี่ยอาจจะเห็นเลเซอร์ของเราได้นั่นเองนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะฮะ magazine นะครับผมจะใช้เป็นตัว 48 round HD Mag นะครับผมไม่รู้นะฮะแต่ที่รู้ๆ เอาเยอะไว้ก่อนนะก็คือบวก 18 ความจุ magazine นะครับก็คือเอา magazine แบบเอากระสุนเยอะไว้ก่อนไม่รู้ว่า ยิงคมหรือยิงไม่คมอะไรยังไงเอากระสุนเยอะไว้ก่อนนะฮะต่อไปนะครับเป็นเรื่องของกริบหลังนะครับผมจะใช้เป็น Stipple Grip Tab นะครับผมก็เป็นในเรื่องของซูมไวนะครับแล้วก็ลดความ delay เมื่อวิ่งยิงลงนั่นเองนะครับคนก็เจ้าตัวนี้ก็ซูมไวเช่นกันนะครับจะสังเกตว่าเซตนี้เน้นซูมไว ประมาณนั้นนะครับผมในเรื่องของอาวุธรองนะครับผมก็จะใช้เป็นคาตานะนั่นเองนะครับทุกคนแต่ก็คงไม่ได้ใช้มากมายหรอกนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูการเล่นเลยแล้วกันนะครับผมขอเล่นโหมดธรรมดาแล้วกันนะครับแล้วค่อยไปเล่นในโหมด rank ก่อนนะครับทุกคนว่าเจ้าปืน AK117 กระบอกนี้เนี่ยมันจะสุดมันจะโหดสักแค่ไหนทุกคนก็ไปดูกันเลยนะครับ Let's go
เปลี่ยน ทำกาแฟให้เมล็ดกาแฟไปทำกาแฟ
เฮียโตมานะไอ้สัส
ให้เมล็ดผักไปปลูกให้เมล็ดสตรอเบอรี่อะไรเงี้ย
อย่าไปผ่าตัดควยนะไอ้เฮียเป็ดควยกลายเป็นหีอย่านะ
ปลูกเขาพูดอันนี้ไม่ได้มุสาไม่ได้โกหกนะคะเขาเรียกพระราชินีว่าแม่หลวงเรียก
เสียนะ
ในหลวงพ่อหลวงสตรอเบอรี่ที่เราเห็นขายตามท้องตลาดอะไม่ใช่สตรอเบอรี่ ที่คัดนะคัดจริงๆลูกเบ้อเร่อเลยนะ ที่เราซื้ออยู่เชียงใหม่อะ ขนาดนี้นะคัดขาย แล้วก็ดอกเบญจมาศ ท่านก็ส่งเสริมให้ปลูกรู้จักดอกเบญจมาศใช่ไหมดอกเหลืองๆมันจะมีหลายสีดอกเบญจมาศปลูก แล้วก็มัลเบอรี่ก็คือต้นหม่อน ที่เขาเรียกต้นมัลเบอรี่กันนะท่านก็ให้เด็กเด็กปลูกเด็กๆพวกเราอย่างเงี้ยปลูกนะคะที่ตามเขา ถึงเวลาก็ไปเอามาทำเป็น น้ำหมักน้ำที่ให้เรากินดื่ม มันมีวิตามินเยอะนะคะเด็กชาวเขาหน้าแดงเต็มเลยเราซื้อ ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปอย่างเงี้ยไปดู ช่วงนั้นซากุระซากุระคนไทยก็อะไรนะสิงโตใช่ไหมสีชมพูอ่ะ เออเด็กมันก็วิ่งมาใส่ชุดชาวเขามาเด็กเล็กๆอยู่ประมาณน่าจะป.1 วิ่งมา ไม่ได้เป็นคนเหนือโดยกำเนิดค่ะแต่อยู่ที่นั่น อ่าเขาก็จะบอกว่าไปกินไอ้นี่กัน วันนี้ไปกินนี่กันไอเราซื้อก็บ้าบอคอแตกกับเด็กด้วยนะ เขาก็พาไปเขาก็ปีนเอาต้นมัลเบอรี่อ่ะเป็นลูกๆมันจะเหมือนองุ่นแต่องุ่นมันจิ๋วๆเห็นไหมองุ่นจิ๋วๆจะเรียงกันเป็น ตับๆเป็นก้อนอ่ะ อร่อยมันเก็บมาให้โอ้โหเด็กเขาหน้าตรงนี้ตรงนะแก้มแดงมากเลยแดงธรรมชาตินะพวกนั้นอ่ะ ชาวเขานะคะเขากินง่ายอยู่ง่ายพวกนี้ไม่เรื่องเยอะแล้วเขาก็รวยกว่าเรารวยกว่าคนในนี้เยอะ ก็คิดดูดิบ้านอยู่บนดอยอ่ะแต่ว่าเวลาจะต้องขนส่งอ่ะเอาผักไปขายข้างล่างอย่างเงี้ยใช้โฟวิวนะคะ ขึ้นรถโฟวิวไปขนหลังนะคะ สี่ประตูกระบะสี่ประตูโฟวิวอ่ะโฟวิว โฟวิวไม่ได้ถูกนะไม่เหมือนกระบะปกตินะถ้ากระบะโฟวิว4x4อ่ะแพง นะมันต้องใช้เพราะว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยเขาก็บอกว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยมันต้องใช้นะคะต้องชำนาญเส้นทางมาก มอเตอร์ไซค์ใช้สกูปปี้ไอขึ้นไม่รอดค่ะ ขึ้นไม่ได้ ได้แต่ช้า มอเตอร์ไซค์ที่เขาจะใช้กันมอเตอร์ไซค์วิบากหนึ่งแล้วก็มอเตอร์ไซค์อะไร110 ซีซีอ่ะที่มันสตาร์ทเท้าอ่ะสมัยก่อนมอเตอร์ไซค์แล้วว่าที่มันข้างหน้าตัวกำบังมันจะเป็นสีขาวๆอ่ะ เออเวฟมั้งสมัยก่อนอะอันนั้นน่ะขึ้นดอยดี ดอยดีมากแต่อีพวก เว้น150 ซีซีเว้นพวกนั้นนะพูดถึงอ่ะถ้าอีพวกสกูปปี้ไอ PCX เนี่ยแรงบิดมันไม่ถึงนะคะเพราะเวลาเจอทางชันนี่มันโค้งหักศอกอ่ะ ถอยลงทุกคนนะคะ ใช่มันต้องไปตบเกียร์ มันถึงจะขึ้นได้ดอยนะคะ เราไปเที่ยวดูปิดเทอมแล้วขึ้นม.6ได้ที่เรียนแล้วลองไปนะลองไปทางภาคเหนือดู กาญจนบุรีก็จะมีกะเหรี่ยงอยู่ ใช่ค่ะกาญจนบุรีมีกะเหรี่ยงเพื่อนคืออยู่ทองผาภูมิ อยู่อำเภอทองผาภูมินะคะคือมีเพื่อนเป็นกะเหรี่ยงด้วย กะเหรี่ยงแต่ว่าเขาได้บัตรคนไทยนะคะ กะเหรี่ยงก็จะมีชุดนะชุดคนแต่งงานแล้วชุดไม่คนแต่งงานแล้ว
โอ้ยเจ็บคอ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะฮะ ดูแลรักษาตัวเองด้วย นะจ๊ะ วันนี้มาแปลกไป ปกติเซิร์ชเดททอยจะเล่น sniper โอเคไม่เป็นไรหยิบระเบิดก่อน ชึบโอเค เอ๊ะ มันมาด้านหลังเลย หรือหน้าวะ หลังหรือล่าวะเนี่ย เอ้ยหลัง อะไรวะเนี่ย คมนะ คมนะ บอกไว้เลยเพื่อนเราคมนะ กูไม่เก่งแต่เพื่อนกูเก่งเว้ย ตุ่ม ลงมาหัวแตกบอกเลย ตัวตึงพนมเปญนะคนเนี้ย นิ่มๆบอกเลยว่านิ่มๆ เอาวะ เอาวะ เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย นี่ไง มันย่องอะไรของมันวะน่ะ
Work. Get ready for the next round.
โอเค โอเคเราไม่จำเป็นต้องแบกคนอื่นก็ได้นะฮะเราให้เพื่อนเราแบก <laughs> ถ้าเพื่อนเราจะโหดซะขนาดนี้ เราให้เพื่อนแบก <laughs> โอ้ย เจ็บคอเนี่ย <coughs> โอเค จึ๊บจึ๊บ ยังไงเอซันต้องมีนั่นไงกูว่าแล้ว อีกตัว ยิงเข้าไป ถ้าชีวิตจริงนี่คือมึงตายแล้วนะมึงโดนหัวแบบนั้นนะมึงตายแล้วนะในชีวิตจริงอะ <laughs> โอเค ชึบ ฮัลโหล อยู่ใน A ล่างเหรอ 20 แต้มกูก็เอาอ่ะกูบอกเลยจังหวะเนี้ย เฮ้ยโธ่เอาเฮ้ย2 ตัว 1ปึ๊บโหดเกิน ธรรมดาครับ ของจริง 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 กระโดดยิง เป็นไง
Repeat, UAV recon is standing
นี่ช็อค RC UAV ตามรถไปฮะ จังหวะนี้คือไม่วางฮะ บอกเลยไม่วางแล้ว วิ่งไปยิง มันอยู่ไหน อยู่นี่อ่ะ นอนทำไร นอนทำไร อุ้ย เก็บ5เหรอ What the fuck ผมเพิ่งเห็น อ๋อ ธรรมดาครับ ธรรมดาอยู่แล้ว คือแบบว่า นะ ตั้งใจครับ ตั้งใจ ตั้งใจ ไม่ได้ฟุกอะไรทั้งนั้น ตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว เยอะหมั่นไส้วะ
Grenade out.
โอเค เฮ้ย เออ ไม่ทันขาดครับ โอ้ย เจ็บคอชิบหาย เราก็คงต้อง ตอนนี้เราก็พึ่งบารมีเพื่อนกันต่อไป
Enemy contact.
โทษที พอดี คงไม่ได้ยินหรอก นะ เสียงมันคงไม่เข้าไมค์ใช่ไหม ทำไมกูทำอะไรเลียวงี้วะเนี่ย <laughs> กำลังพิมพ์กับเพื่อนอยู่นะ โอเค ต่อ
Lost that round, but it's not over yet.
ไม่ได้สดเลย เฮ้ยไม่ได้สนเกมเลยกูเป็นอะไรวะเนี่ย อ๋อใช่ <coughs> ใครที่ได้ดูเกมแรกมาแล้วก็เห็นผมพูดมากพอสมควรนะฮะ เกมนี้ก็ไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่ นะเพราะว่าชิวๆ ชิวไหมเนี่ย แล้วก็ยังไม่รู้ว่า <coughs> เอาใหม่ พูดอะไรของกูเนี่ย แล้วก็ยังไม่รู้นะฮะว่าที่ผมถ่ายไปเมื่อกี้นะฮะเที่ยวมาลงก่อนเกมเนี้ย ก่อนตาเนี้ย จะได้ลงไหมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่า เกมที่แล้วเนี่ยมันเป็น ไม่ใช่แรงอะนะ ไม่รู้อะอาจจะเอาใส่มาละมั้งไม่รู้ รอดูในคลิป ซึ่ง ในนี้ก็เป็นคลิปแล้วนะ ใครได้ดูก็ได้คำตอบแล้วว่าลงหรือไม่ลงนะฮะ ก็อยู่ที่คลิปนี้แหละ มันจะโผล่มาไหมเนี่ย ผมกลัวร่างเอเหลือเกิน นะก็โซโล่ นะ ตอนที่ผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้นะเป็น เวลาประมาณ6 โมงกว่า นะครับ โอเค ชึบ ผมจะวิ่งแล้วก็ไปวาง B นะอุ้ย ดีนะไม่ระเบิด เช็คก่อน ผมต้องเช็ค
It's all up to you now.
ให้ละเอียด
Finish the mission.
โอเคตอนนี้เพื่อนเรา
You've entered the bomb site.
ตุยไปแล้ว เพื่อนเราตุยเย่ไปแล้วไม่เป็นไรระวังฮะ
The bomb has been planted.
โอเค <coughs> ระเบิด ไม่กลัวหรอก มาแล้วเลเซอร์มันโผล่ จุ๊ สว่างเลย สว่างจ้าเลยเดียวสว่างจ้าเลยทีเดียวยิงไม่โดนเลยสักเม็ด เวทปะเราเวทเหลือเกิน
Bomb defused.
โอ้ย เจ็บคอ ว่ะ
Lost that round, but it's not over yet. Ready up.
<coughs> นะช่วงนี้เป็นหวัดก็ นั่นแหละเสียงอาจจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ไม่รู้ ก็อ่านไป
Defend the objective. The enemy has the bomb.
โอเค ชุบ ปาระเบิด
Grenade.
เพราะตอนนี้เราอยู่ที่1ฮะ5 คิว นะครับ ชึบ ฮัลโหล โทษทีเพื่อนที่รัด
The bomb has been planted.
ขอโทษจริง มันมาแล้วข้างหน้าครับ คมจัด อย่าโคตรคม เอา เฮ้ย
Last man standing.
ไม่เห็นได้ไง
Finish it.
ไม่เป็นไรแชทคุยกับเพื่อนแป๊บ สักครู่
Lost that round, but it's not over yet. Ready up. Defend the objective. They have the bomb.
Grenade.
เรียบร้อย
Bomb spotted.
ฟึบไกลเกินเอ้ยแต่มันยิงได้นะทุกคนระยะนี้ ไม่ว่าจะไกลแค่ไหนอะถ้าแบบว่าตั้งใจยิงจริงๆหรือว่าเล็งดีๆก็คือยังไงมัน ก็ได้ครับผมนะ
Changing mag. Cover me.
<coughs> ครับผมนะ โอ้ครับผมนะเข้ามาครับผมครับผมนะครับผม ปืนนี้นะครับข้อดีของมันก็คือคุมง่ายอยู่นะคุมง่าย
Targets in sight.
คุมง่ายฟึบ ทำไมมันเลียวอย่างนี้วะเนี่ย <laughs> แชทกูก็พิมพ์จิ้งจกก็ร้อง โคตรเลียว พิมพ์แชทแป๊บนึงฮะ
Sniper eliminated.
Nice work. Get ready for the next round.
โอเค 33
Defend the objective. Enemy has the bomb.
บอกเลยว่า เดือดแน่นอน
Frag out.
ตอนนี้สูสีเป็นอย่างมาก ผมลืมบอกเลยนะว่าปืนนี้เนี่ยเวลามันยิงเนี่ยคือปืนปกติมันจะเป็นเสียงกระสุนใช่ไหมฮะ แต่ว่าปืนนี้ นั่นแหละมันจะเป็นเสียงอย่างนี้แหละนะฮะมันจะเป็นเสียงแบบนี้แหละ <laughs> เมื่อกี้โคตรเก่งอ่ะ อีกตัวอีกตัวอีกตัว ไม่โดน อีกตัว นี่ไงเอาอันนี้ไปก่อนอีกตัวนึง
Sniper.
ปึ๊บเรียบร้อยกระโดดยิงเก็บ 3ชิวๆ
Terrorist win. Work. Ready for the next round.
คือแบบว่าพี่ก็ธรรมดาครับ คนนี้อะไรคิดชิบหาย นะครับพูดถึงไหนนะอ๋อพูดถึงเสียง
Defend the objective. They have the bomb.
ก็คือเสียงมันก็จะเป็นประมาณนี้ อ๋อและอีกทีหนึ่งนะครับใครอยากได้นะฮะก็จริงๆก็พูดไปแล้วแหละนะฮะเมื่อเกมที่แล้วตาที่แล้วผมก็พูดไปแล้วว่าใครที่อยากได้ปืนนี้
Grenade.
นะครับไม่แพง แต่ว่า7วันนะ <laughs> 7วันไม่แพงนะครับ1 CP เท่านั้นนะครับผมแต่เป็นแบบว่า ระบบสุ่มนะครับมันจะมีทั้งหมด4กระบอก ก็จะมีปืนอะไรนะผมก็ลืมไปแล้ว
Sniper. Changing mag.
ZRG
Cover me.
QQ9 เนี่ย AK117 และอีกกระบอกหนึ่งอะไรก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้นะครับผมขออภัยด้วยนะ
Bomb spotted.
ใครที่อยากได้ ก็ลองไปสุ่มดูนะครับ1 CP ได้7วันนะครับ โอเค เฮ้ย แน่แน่ คิดว่ากูมึงคิดว่าไม่กล้าออกไงอีกตัวไม่ รีโหลดกันละกัน มันไม่แม่นหรอก เราเล่น ประมาณนั้นแหละ เฮ้ยจ้าฟันอากาศ สุดยอด ก็จบเกมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ก็5-3 และผมก็ MVP ด้วย โหดเกินนะครับผมฟู่ โหดเกินนะครับผมฟู่ฟู่กันเลยทีเดียวเชียว ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ได้ช็อตเด็ดมา1ช็อตนะฮะก็คือช็อตเก็บ5นั่นเอง